วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องของความผิดพลาดกันนะครับ วันนี้ผมหยิบหนังสือความลับของความสุขของพี่นิ้วกลมสำนักพิมพ์คูปมานะครับโอเค เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ขั้นแรกเนี่ยเขาพูดถึงสนามที่แพ้ได้นะครับ เขาบอกว่าอุปสรรคขัดขวางการลงมือทำตัวฉกาจเนี่ยก็คือความกลัวนะครับ ความกลัวเป็นผลลัพธ์จากวิวัฒนาการมนุษย์เราต้องมีความกลัวเพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ ถ้ากล้าหาญไปทุกอย่างทุกสถานการณ์เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงตายเกินไป นั่นเป็นสาเหตุที่ อะไรก็ตามไม่ว่าจะธรรมชาติเขา สรรสร้างความกลัวมาให้เรานะครับ ความกลัวจึงไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจนะครับ นอกจากจะมีมากเกินจำเป็นนั่นแหละนะ พี่นุกรมบอกว่าเขามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลายคนนะครับ ซึ่งก็คือผู้ล้มเหลวมาหลายครั้งเหมือนกันนะ คำถามที่มักเอ่ยถามก็คือ คุณก้าวข้ามความกลัวตอนที่จะลงมือทำสิ่งที่ยังไม่ถนัดยังไง นะครับ คำตอบก็คือมีหลายเทคนิค แต่มีเทคนิคร่วมอย่างหนึ่งก็คือ เริ่มให้เล็กเสียให้น้อย อายแค่พอประมาณครับ ลองสนามเล็กๆดูก่อน ปรัชญาสตาร์ทอัพที่บอกว่า fail fast fail cheap fail forward เนี่ย นอกจากทำให้กล้าทดลองแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือมันทำให้เรากลัวน้อยลงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำธุรกิจ คิดนวัตกรรม ทดลองไอเดีย ทำหนังทำเพลง เขียนคอนเทนต์ ทำช่อง YouTube ช่อง TikTok เดินทางคนเดียวหรือว่าจีบใครสักคน ก็ลองเริ่มแบบทุนน้อยๆเพื่อนๆ อย่างเช่นถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะทำเอ่อ YouTube ใช่ไหมครับ ก็ กล้องมือถือไหมอ่า หรือว่าทำไมไม่มีก็ไมค์หูฟังไปก่อนอะไรเงี้ย คือยังไงก็ได้ให้เราเริ่มง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนถูกๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ มันจะเป็นการทำได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็กล้าลองทำมากขึ้นครับ เริ่มเล็กๆ ต้นทุนต่ำๆเนี่ย ทำเงียบๆดูก่อน ลองเล่นไปในสนามทดลองดูนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไร <coughs> ไม่มีอะไรน่ากลัวที่น่าอาย สนามที่แพ้ได้ มีประโยชน์กับชีวิตนะครับ มันช่วยบ่มเพาะความกล้า สร้างความมั่นใจว่าความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ เราอาจจะยังไม่สำเร็จอย่างรวดเร็วหรอกนะครับ แต่ว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยล้วนเริ่มจากไม่กลัวล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้น แล้วถ้าถอยหลังมากไปกว่านั้นเนี่ย คนที่ไม่กลัวความล้มเหลว ก็ล้วนแล้วแต่เคย กลัวล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งความล้มเหลวเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะครับ แล้วก็นอกจากล้มให้เร็วเนี่ย ล้มให้ราคาถูกนะทุกครั้งที่ล้มก็ล้มไปข้างหน้านะครับ อืม พี่นิ้วกลมเขาบอกนะครับว่า ชีวิตคือการเดิมดุ่มไปในความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองตอนอายุสิบแปดได้เนี่ยเขาจะบอกว่า ใจดีกับตัวเองหน่อย ให้โอกาสตัวเองหลงทางบ้าง ช้าบ้าง ผิดพลาดบ้าง ห่วยบ้าง ไม่ต้องรีบ enjoy กับชีวิตทุกรสชาติ ร้องไห้หัวเราะให้คุ้ม อย่าโอบกอดแต่ความสำเร็จ แล้วก็รังเกียจความล้มเหลวนะครับ และสุดท้ายจงวางใจว่าชีวิตจะพาเราไปสู่ที่เราเข้าใจมันมากขึ้น มีความสุขง่ายขึ้น คาดคั้นกับตัวเองน้อยลง แล้ววันหนึ่งเราจะเห็นว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีจริงหรอกนะครับ หรือว่าต่อให้มีจริงมันก็ไม่สนุกหรอกที่จะใช้ชีวิตเพื่อบีบบังคับให้ตัวเองต้องสวยงามถูกต้องตลอดเวลานะครับ เมื่อไม่มีทางที่ผิดหรือถูกเนี่ย เราเพียงเลือกในเวลาที่ต้องเลือก ลุยไปให้ดีที่สุด อยากเปลี่ยนเส้นทางก็เปลี่ยน ชีวิตมีพื้นที่กว้างขวาง มันไม่ใช่ลูกวิ่งแข่งนะครับ แต่คือสนามกว้างๆให้ลองวิ่งไปตามที่เราอยากวิ่งแข่ง เมื่อไม่แข่งกับใครเราก็จะสนุก และไม่ถูกหลอกด้วยเส้นชัยของการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ใช้อดีตแก้ไขอนาคตนะครับ ถ้ากลับไปอดีตได้จะแก้ไขอะไรใช่ไหม มันเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะเคยคิดในหัวหรือว่าโดนถามนะครับ เขาบอกว่าเรดาริโอเขียนว่าด้วยเวลาและประสบการณ์ที่มากขึ้นเนี่ยทำให้เขาพบว่าตัวเองรับมือกับสิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้น เวลาเจอปัญหาเนี่ยเรามักคิดกันว่าถ้ารู้ก่อนคงแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ใช่ไหม แต่ในความจริงเราต้องยอมให้มันเกิดขึ้นก่อนครับ เพื่อเก็บไว้ในความทรงจำแล้วนำไปแก้ในปัญหาในอนาคตนะครับ มองในแง่นี้ครับ เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนะว่ามีค่านะครับ อกหักครั้งแรกหรืออะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้น เรดาริโอเนี่ยใช้วิธีเหมือนนักชีววิทยาที่เผชิญหน้าสิ่งมีชีวิตอันตรายในป่านะครับ สิ่งแรกที่ทำคือระบุสายพันธุ์ของมันก่อน ปัญหานี้มันเป็นสายพันธุ์ไหน จะทำอันตรายต่องานไหม ชีวิตจิตใจของเราเป็นแบบไหน แล้วก็ย้อนไปถึงสิ่งที่ตัวเองรู้เกี่ยวกับมันครับ จากนั้นก็ตอบสนองต่อปัญหาเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม เราเจอเรื่องร้ายเพื่อที่จะรู้จักมัน เพราะว่าเราเจอเรื่องทำนองเดียวกันอีกในอนาคต เหมือนถ้าเราเคยถูกงูฉกแล้วก็ไม่ถูกฉกอีกเนี่ย หรือว่าถ้าถูกฉกก็พอจะรู้ว่าเซรุ่มตัวไหนแก้พิษได้ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งน่ากลัวเมื่อไม่เข้าใจ เมื่อเข้าใจก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ว่าขอบคุณอดีตที่ทำให้แก้อนาคตได้เสมอนะครับ ผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ไม่ปล่อยให้เกิดอีกนะครับ เช่นกันกับคนแย่ๆที่หลีกเลี่ยงได้ หากไม่หลีกเลี่ยงย่อมไม่อาจจะเรียกว่าผิดพลาด เพราะเท่ากับเป็นการตัดสินใจของเราเองนะครับ ดังที่เปาโลโคเอโยว่าไว้นะว่า a mistake repeats more than once in decision นะครับ <laughs> ทำผิดแบบเดิมมากกว่าหนึ่งครั้ง คือการตัดสินใจเลือกเองนะครับ ผิดเพื่อไม่ผิดอีก คบคนผิดเพื่อหลีกเลี่ยง ทำงานผิดเพื่อเรียนรู้ เลือกผิดเพื่อเลือกอย่างอื่นนะครับ ผิดหนึ่งครั้งคือปกติ แต่ผิดซ้ำๆแปลว่าเราเลือกเองนะครับ อืม เขาบอกว่า ดอกเตอร์แดเนียล กอตลีบผู้เขียนหนังสือ เอ่อ The Wisdom We Are Born With นะครับ เป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงคอลงมา จากอุบัติเหตุไม่คาดฝัน วันหนึ่งล้อรถบรรทุกคันหน้า คันข้างหน้าเนี่ยหลุดออกจากตัวรถแล้วลอยขึ้นฟ้า ตกลงมากลางหลังคารถที่เขาขับอยู่นะครับ มาจากไหนไม่รู้นะ เช่นเดียวกับเคราะห์กรรมที่ทำให้ชะตาชีวิตของหลายคนพลิกผัน จู่ๆมันก็หล่นใส่ชีวิตของเราเป็นปกตินะครับ กอลีบอกว่าปัญหาทั้งหลายที่เขาได้รับมันมันเริ่มจากสามคำครับชิบหายแล้ว หลังผ่านความตกใจจากความชิบหายคำถามถัดไปคือจะทำยังไงต่อดี แล้วชีวิตก็จะเริ่มมอบปัญญาใหม่ให้เรานะครับ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาปรับตัวเข้าหาสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปหรือเวลาในการอยู่กับแผลที่เกิดขึ้นต่างกัน บางแผลก็เร็วบางแผลก็นานนะครับ เขาบอกว่าในหนังสือของผู้เขียนคนนั้นนะเขาเล่าไปว่าเขามักไปนั่งริมทะเลสาบระหว่างทางไปทำงานทุกเช้า มีความสุขกับการมองผืนน้ำแล้วก็เงาของแมกไม้สะท้อนลงบนผิวน้ำ แล้วอยู่มาวันหนึ่งทะเลสาบของเขาก็ปรากฏภาพของยางรถบรรทุก ขนาดมหึมาเหมือนมีใครมาทิ้งไว้กลางทะเลสาบ มันขวางหูขวางตามากๆ ผิดที่ผิดทางแล้วก็รบกวนจิตใจ เขามักจะเห็นมันตอนหลับตาทำสมาธิทุกครั้งที่มองยางรถเส้นนั้น ความโกรธคำด่าและความเจ็บปวดเกิดขึ้นในใจของเขาตลอด เป็นเช่นนั้นอยู่ สองสาม เดือน กระทั่งยางเส้นนั้นกลายเป็นภาพชาชินของสิ่งที่ต้องเห็น แล้วเขาก็สนใจมันน้อยลง ผ่านเวลาเป็นปีเขาเริ่มสังเกตเห็นว่ายางเส้นนั้นเริ่มมีตะไคร่ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด เหมือนทะเลสาบเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวเข้าหายางเส้นประหลาดนั้น แล้วมันก็ไม่ใช่ยางรถบรรทุกอีกต่อไป แต่ว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบ เพื่อนๆพอเข้าใจสิ่งที่เขาเปรียบเทียบไหมครับ เขาเปรียบเทียบว่ายางรถบรรทุกเนี่ย มันเหมือนปมในชีวิตเขาใช่ไหมที่ทำให้เขาพิการใช่ไหมครับ ตอนแรกเขาก็โกรธอยู่ สองสาม เดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายอ่ะเอาจริงตามแฟกต์อ่ะ มันก็คือต้องยอมรับความจริงนั่นเอง ต้องยอมใช้ชีวิตอยู่กับมันนะครับ มันก็มันมีทางเดียวที่เราจะทำได้ใช่ไหม ต่อให้เราไม่พอใจมากแค่ไหน เราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็ยอมรับให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับเขาบอก แต่ภาพที่เล่านั้นเกิดขึ้นในมโนสำนึกของเขา เมื่อหัวใจเราเติบใหญ่ขึ้น เราก็จะเรียนรู้เนื้อเยื่อแผลที่เป็นไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ เมื่อนั้นเราจะปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เคยคิดว่าไม่อาจทนได้นะครับ เราจะมองย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ชิบหายแล้ว แล้วก็ตระหนักขึ้นมาในใจว่าปัญหาที่ได้รับมาในครั้งนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ผ่านความสูญเสียนะครับ โอเค เรามาสรุปกันสั้นๆนะ หนังสือสรุปไว้ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งคือเริ่มให้เล็กเสียหายน้อยอายพอประมาณนะครับ ข้อสองคือไม่ต้องกดดันตัวเองให้ถูกต้องตลอดเวลา ข้อสามคือเราพบเรื่องร้ายเพื่อผลิตเซรุ่มไม่ใช่ในอนาคต ข้อสี่คือผิดแบบเดิมมากกว่าหนึ่งครั้งแปลว่าเราเลือกเอง ข้อห้าปัญญามักเกิดขึ้นผ่านความสูญเสีย ข้อหกวันหนึ่งบาดแผลจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ข้อเจ็ดอย่าลืมสนุกกับความล้มเหลว แล้วก็เรียนรู้จากมันนะครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สั้นๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ